การเขียนลวดลายไทย หางไหล ลายหางไหลเป็นพื้นฐานลายที่มีความสำคัญในการเขียนภาพลายไทย ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ประกอบเป็นปลายยอดลาย เช่น ปลายยอดลายกระหนก ปลายยอดลายเครื่องประดับตัวพระ ตัวนาง ปลายยอดลายคิ้วและตาของตัวยักษ์ หรือลวดลายบริเวณหัวสิงห์ เป็นต้น ปลายยอดที่สะบัดคือส่วนที่เป็นหางไหล ซึ่งอยู่ในทุกส่วนของลวดลายและตัวภาพ หางไหลสามารถพัฒนาเป็นลวดลายประดับตกแต่งที่หลากหลาย ทั้งในงานประติมากรรมไทย ลวดลายประดับตามวัด ปราสาท ราชวัง เป็นต้น ที่มาของหางไหลนั้น ช่างไทยได้แรงบันดาลใจมาจากหางของสัตว์จำพวกงู หางปลาไหล และเปลวเพลิง ลักษณะรูปร่างของหางไหลนั้น โคนหางจะอ้วน ส่วนปลายจะสะบัดพลิ้ว ผู้เรียนส่วนใหญ่จะเขียนหางไหลได้ไม่สมดุล ผิดสัดส่วน ทำให้ลายที่ได้ดูแล้วสะบัดไม่เป็นธรรมชาติ วิธีแก้ไขคือต้องหัดสังเกตจากบทเรียน และทดลองฝึกเขียนอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ขั้นตอนการเขียนหางไหล เริ่มต้นจากการวาดสามเหลี่ยมมุมฉากในสัดส่วน 1:2 เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้วจึงเขียนเส้นโค้งที่มีลักษณะเหมือนวงเล็บเปิด 3 เส้น ต่อมาเขียนเส้นเหมือนวงเล็บปิดอีก 3 เส้นบนเส้นตรงด้านขวา โดยทั้ง 3 เส้นนี้จะอยู่บริเวณกึ่งกลางของ 3 เส้นแรก จากนั้นวาดเส้นโค้งเชื่อมเส้นวงเล็บเปิดทั้งหมดเข้าด้วยกันจากล่างขึ้นบน โดยเส้นจะมีลักษณะเลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงยอดลาย แล้วจึงลากเส้นจากปลายยอดให้เลื้อยกลับมาเพื่อเชื่อมเส้นวงเล็บปิดด้านหลัง ลายหางไหลที่ดีต้องมีสัดส่วนและจังหวะของการสะบัดลายที่ดูพลิ้วไหว ทั้งนี้การจะเขียนลายหางไหลได้อย่างชำนาญ ผู้เรียนจำเป็นต้องหมั่นฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จึงจะสามารถเขียนได้อย่างลื่นไหลและสวยงาม